สวัสดีครับหมอวินัยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่จะ advance หรือว่าขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ไอเรื้อรัง ทำไมรักษาหายยากจัง นะอันนี้ สำหรับใครที่ไม่เคยดูคลิปเรื่องไอเรื้อรังนะฮะลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้อันนั้นจะเป็นคลิปเบสิกให้เห็นว่าเวลาเรามาเจอแพทย์เนี่ยไอเรื้อรังเขาจะช่วยเรายังไงนะฮะแต่คลิปนี้จะอีกเลเวลหนึ่งนะฮะเจาะให้ลึกหน่อยว่า ถึงแม้จะวินิจฉัยถูก นะฮะถึงแม้จะพบแพทย์อยู่ตั้งกี่ครั้งได้ยาแล้วไอเรื้อรังไม่หายสนิทนะฮะ วันนี้ลองมาดูว่า ปัญหาเนี่ยที่เราเจอมากขึ้นเรื่อยๆในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจากอะไร ทั่วโลกเขาเป็นยังไงกันวันนี้ผมจะเปิดประเด็นให้เรารู้นะครับ เชื่อไหมครับว่าผู้ป่วยนอกเนี่ยอันดับต้นๆเลยนะฮะอาการที่ผู้ป่วยมาพบแพทย์ก็คือไอ หนึ่งในนั้นคือไอเรื้อรัง ไอเรื้อรังนอกจากจะเป็นตัวปัญหาให้กับผู้ป่วยแล้วเนี่ย เป็นปัญหาไม่น้อยเลยนะครับสำหรับแพทย์เราเองนะครับโดยเฉพาะหมอที่ไม่ใช่หมอปอดนะครับ หมอปอดเองก็ยังทำงานหนักเลยนะฮะหมอที่ไม่ใช่หมอปอดผมเดาว่าก็น่าจะหนักกว่าพวกเรานะครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าการหาสาเหตุของไอเรื้อรังเนี่ย ไม่ใช่ง่ายก่อนอื่นนะครับขอเท้าความก่อนว่าไอเรื้อรังที่ไม่ทราบสาเหตุในผู้ใหญ่เนี่ยมีจริงหรือเปล่านะ มีเหรอที่เขาบอกกันว่าหามาทุกสาเหตุแล้วไม่เจอ ลงท้ายด้วยไอเรื้อรังไม่ทราบสาเหตุนะมีจริงหรือเปล่าคำตอบคือมีจริงครับนิยามก็คือไอเรื้อรังที่ตรวจทุกอย่างแล้วลองรักษาแล้วไม่หายสนิทเราเรียกไอเรื้อรังไม่ทราบสาเหตุนะฮะ จากอุบัติการถามว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วแต่ตัวเลขของการวิจัยนะฮะบาง paper หรือบางข้อมูลเนี่ยพบประมาณ 10-20% บางข้อมูลพบสูงถึง 30-40% เลยก่อนอื่นเท้าความก่อนว่าไอเรื้อรังเนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาปัจจุบันนะฮะเป็นปัญหาตั้งแต่สมัยโบราณมากแล้วนะครับ เท่าที่ข้อมูลมีเนี่ย ปี 1977 เนี่ยได้มีการร่างแนวทางการหาสาเหตุไอเรื้อรังนะฮะในผู้ใหญ่ 1977 นะฮะคิดดู นั้นปัญหานี้มันมีมานานแล้วนะฮะ นั้นตั้งแต่ปี 1977 เนี่ยได้มีการพัฒนามากขึ้นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แนวทางการหาสาเหตุ ไอเรื้อรังนะฮะพัฒนามาเนี่ยผมจดไว้อยู่นะฮะ จนกระทั่งเนี่ยได้เอาไปใช้ทั่วโลกนะฮะ จนกระทั่งเอาไปใช้ในวิจัยนะฮะซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยแนวทางเนี่ยนำไปสู่การหาสาเหตุไอเรื้อรังได้สูงถึง 90% นะฮะ แล้วแต่ตัวเลขนะฮะบางข้อมูล 60% บางข้อมูลสูงถึง 90% แต่ผมต้องการจะบอกว่าตั้งแต่มีการพัฒนาแนวทางการหาสาเหตุไอเรื้อรังเนี่ย ทำให้เราเนี่ยวินิจฉัยได้ถูกต้องสูงถึง 90% จนกระทั่งอะไรฮะจนกระทั่งปี 1998 เนี่ย สมาคม โรคปอดของอเมริกานะหรือเราเรียก American College of Chest Physicians เนี่ยได้มีการตีพิมพ์ เป็นแนวทางสำหรับแพทย์เลยฮะเราเรียก CPG หรือ Clinical Practice Guideline คือให้แพทย์ทุกคนยึดตามแนวทางนี้นะปี 1998 ตอนนั้นมาก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะฮะ สำหรับใครที่รักษาไอเรื้อรังแล้วไม่หายนะครับคุณรู้หรือไม่ในต่างประเทศนะฮะอเมริกายุโรปอะไรเงี้ย มีคลินิกเฉพาะไออย่างเดียวเลยนะครับ เราเรียก Cough Clinic เป็นคลินิกที่สร้างมาเพื่อ คนไข้ไอเรื้อรังเลยนะครับซึ่งเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีนะครับ ซึ่งผมก็เคยพยายามจุดประเด็นนะฮะให้โรงพยาบาลเอกชนมาเริ่มคลินิกอย่างนี้แต่ก็ยังอยู่ในกระบวนการนะครับ นั้น อ่ะทีนี้กลับมานั้นจะเห็นว่าไอเรื้อรังเนี่ยจริงๆเนี่ยที่คุณเป็นอยู่นะที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย มีอีกหลายคนทั่วโลกที่เป็นแบบคุณนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะนำไปสู่หัวข้อต่อไปว่า ทำไมไอเรื้อรังนี่มันรักษายากจังนะฮะทำไมถึงแม้วินิจฉัยถูกแล้วมันไม่หายสักทีนะผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาฟังเนี่ย นี่น่าจะเป็นหัวข้อที่กวนใจเขามากที่สุด เพราะอะไรฮะเพราะไอมากสำหรับเขาคืออะไรฮะไอจนมึน บางคนไอจนสลบไอจนเจ็บชายโครงบางคนไอจนซี่โครงหักก็มีนะฮะบางไอจนปัสสาวะราดนะฮะไอจนมึนหัวนะมีเยอะเลยฮะไอนี่มันส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตเนี่ยน่ารำคาญมากนะครับแล้วมันเป็นที่น่ารังเกียจในสังคมด้วยจริงไหมฮะ ไปข้างนอกไอเรื้อรังปัจจุบันคนก็หันไปมองละนะแล้วก็ทำให้ขาดความมั่นใจมากขึ้น เคยสังเกตไหมครับคนไข้ที่ไอเรื้อรังเนี่ย มักจะไอแรง และไอหนักกว่าคนไข้ที่ไอฉับพลัน หมายความว่า เราสังเกตเขาพวกนี้ไอทีไอเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ ปัจจุบันยังไม่มีข้ออธิบายชัดเจนนะฮะแต่มีหนึ่งใน ข้อมูลที่เรามีในมือก็คือว่า คนไข้ที่ไอเรื้อรังเนี่ยปลายประสาทเนี่ยจะมีสารอักเสบสะสมมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนทุกครั้งที่เราไอเนี่ยเราก็เหมือนกับหยอดกระปุกปึ้งก็จะมีสารอักเสบงอกออกมาสะสมภายในปลายประสาทตรงนั้นงั้นทุกครั้งที่เราไอเรื้อรังไอเรื้อรังไอเรื้อรังปริมาณสารอักเสบเนี่ยที่มันล่องลอยอยู่ใน บริเวณปลายประสาทก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนั้นจะสังเกตว่าคนไข้ไอเรื้อรังเนี่ยพอเจอฝุ่นเจอควันเจอกลิ่นเจอควันบุหรี่นะฮะหรือเจอสารกระตุ้นทั้งหลายเนี่ยจะไวมากนะฮะแล้วจะไอแรงมากนะมากกว่าคนไข้ทั่วไป นั้นเห็นไหมครับว่าคนไข้นอกจากจะไอเรื้อรังเป็น ปัจจัยที่กวนชีวิตเราแล้วนะฮะไอเรื้อรังยังสะสมสารอักเสบในร่างกายเราทำให้เราไอหนักกว่าเดิมและไวต่อสิ่งเร้ามากกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำงั้นวัตถุประสงค์ของคลิปนี้ที่ผมบอกว่า Advanced เนี่ยจริงๆมีอะไร อันที่หนึ่งเลยนะผมต้องการจะบอกคุณว่าสรุปอีกทีนะครับเวลาเราไอเรื้อรังเนี่ย ผมยกตัวอย่างของผมเลยก็แล้วกันนะฮะ ไอเรื้อรังผู้ป่วยที่มาเนี่ยสิ่งที่เราจะช่วยก็คือหนึ่งเลยดูเลยว่าเขามียาหรือเปล่า ยาอะไรที่เขากิน โดยเฉพาะยาความดันยาเบาหวานบางตัวกินแล้วทำให้ไอเรื้อรังมีหรือเปล่าถ้าไม่มี 2หลังจากซักประวัติตรวจร่างกายแล้วไปดูเลยว่าเอ็กซเรย์เขาผิดปกติไหม เอ็กซเรย์ที่ผิดปกติอธิบายไอเรื้อรังของเขาไหมอันนี้ง่ายแล้วครับ ถ้าไอเรื้อรังมาเอ็กซเรย์เจอปื้นเจอก้อนแล้วดูแล้วอธิบายไอเรื้อรังนี้ก็จบไม่ยากเลยครับ นะ สาม ไอเรื้อรังเอ็กซเรย์ปกติแต่ตรวจร่างกายผิดปกติอันนี้ก็ง่ายครับเช่นไอเรื้อรังมาเอ็กซเรย์แล้วไม่มีอะไรแต่ตรวจร่างกายจมูกบวมมีน้ำมูกไหลลงคอทอนซิลโตทอนซิลอักเสบใช่ไหมกล่องเสียงบวมนะมีสัญญาณของกรดไหลย้อนหรือเสียงปอดมีเสียงวีดวืดวืดเลยตรงไปตรงมาเลยอันนี้ไม่ยากเลยครับ ถ้าตรวจเจอก็จบฮะเราก็แทงโรคเราก็รักษาตามนั้นไม่ยากครับ อ่ะกลุ่มที่4คือกลุ่มอะไรฮะ ยาก็ไม่มีเอ็กซเรย์ก็ปกติตรวจร่างกายก็ไม่เจออะไรแต่ สูบบุหรี่เรื้อรังอันนี้ก็ไม่ยากเลยครับ สำหรับหมอปอดนะครับผมว่าเมื่อเราหาสาเหตุแล้วไม่เจอเราโทษบุหรี่ครับเพราะว่าบุหรี่เนี่ยเป็นตัวกวนเป็นตัวกระตุ้นเป็นตัวสร้างสารอักเสบในหลอดลมผมนะฮะ คนไข้หยุดบุหรี่ครับค่อยๆดีขึ้นอันนี้ไม่ยาก อ่ะมาดูมันยากตอนไหน ตอนนี้เริ่มของหนักแล้วแล้วก็ของยากแล้วก็ต้องอาศัย การซักประวัติประสบการณ์แพทย์ที่มากขึ้นนะฮะ เมื่อไหร่ที่ ไอเรื้อรังยาก็ไม่มีเอ็กซเรย์ก็ปกติตรวจร่างกายก็ปกติสูบบุหรี่ก็ไม่มี ตอนนี้ยากละ คือมันก็ไม่ได้ยากมากหรอกแต่ว่ามันก็ วุ่นวายเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเราแตะต้องไม่ได้เราจับอะไรก็ไม่ได้ มันยากตรงที่ไหนฮะคนไข้เองก็แบบ หมอก็ตรวจไม่เจอตกลงเป็นหรือเปล่า งั้นการวินิจฉัยหมอเขาวินิจฉัยโดยอิงอะไรล่ะใช่ไหมครับใช้อะไรล่ะที่เขามาวินิจฉัยเขาสุ่มรักษาเราหรือเปล่าเขาลองยากับเราหรือเปล่าเขาเทสยากับเราหรือเปล่าเห็นไหมครับตรงนี้แหละมันยาก ถามว่ายากมากไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับซึ่งหมอที่เขาทำงานด้านนี้อยู่แล้วเขามีแนวทางของเขานะครับซึ่งล้อไปกับแนวทางของสมาคมที่ผมพูดนะฮะซึ่งอย่างที่ผมบอกถ้าเรายึดตามเกณฑ์ทำตามเขาเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ได้ประมาณ 90% คำตอบ โรคอะไรล่ะที่แบบไอเรื้อรังตรวจอะไรก็ไม่เจอ อย่างที่บอกก็ยังคงเป็นโรคภูมิแพ้นะฮะโรคมาจากจมูกไซนัสนะฮะ ยกตัวอย่าง คนไข้คนหนึ่ง ตรวจร่างกายปกติเลยไอเรื้อรังส่งไปส่องกล้องดูพบว่าไซนัสอักเสบมีหนองไหลลงคอแอบแฝงโดยที่คนไข้ไม่มีอาการอะไรเลย เห็นไหมฮะก็จบนะฮะ ตรวจไม่เจอแต่ต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัยส่องเข้าไปดูนะฮะ อย่างวันนี้ผมก็มีคุณลุงคนหนึ่งมาจากต่างจังหวัดมาจากแพร่ ไอเรื้อรังไปรักษามาหลายที่แล้วไม่ดีขึ้นเอ็กซเรย์ก็ปกติ นะ วันนี้มาให้ผมว่า หมอคะตอนเช้าผมมีไอเสมหะ สีเหลืองเลย อ่ะสุดท้ายผมก็เลยทำ CT สแกนก็เจอนะซึ่งเอ็กซเรย์ด้วยตาเปล่าๆไม่เห็นพอ CT สแกนปอดปุ๊บเจอเลยฮะเพราะอะไรฮะจากประวัติเขาเนี่ยเสมหะเหลืองเขียวเนี่ยถ้ามันไม่มาจากข้างบนมันต้องมาจากข้างล่างแน่ผมก็ไล่เนี่ยบนลนล่างก็เจอสุดท้ายส่องกล้องเข้าไปก็เป็นวัณโรคแอบแฝง นะครับ ไม่ยาก แต่ว่าหมอที่เขาทำงานเขาจะรู้ อ่ะกลุ่มโรคที่3คือกลุ่มอะไรฮะ กรดไหลย้อนแอบแฝงที่ไม่มีอาการวันนี้ผมมี เจ้าของโรงงานท่านหนึ่งที่มาจากพิจิตร ได้ข่าวว่าทำถนนอะไรเงี้ยเป็นผู้อาวุโส อ้วนน้ำหนักเกินนะครับมีภาวะหยุดหายใจใช้เครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ยนะก็มาได้เรื่องเสมหะเรื้อรัง <coughs> อยู่ตลอดรักษาอยู่หลายที่มากเลยนะ พอมาเจอผมก็ ซักประวัติตรวจร่างกายนะฮะตรวจหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาตรวจมาเยอะแล้วเราก็ตรวจเพิ่มเติมจากสิ่งที่เขาไม่ได้ตรวจ สิ่งที่เราเจอคือพอส่องกล้องเข้าไปเนี่ยเจอว่ากล่องเสียงบวมนะฮะเข้าได้กับกรดไหลย้อนแอบแฝง ก็จบ ก็รักษาแบบกรดไหลย้อนนะฮะปัจจุบันก็ดีขึ้น นะเห็นไหมฮะแสดงให้เห็นว่าตรวจร่างกายไม่เจออะไรแต่ถ้ามาเจอหมอปอดนะหรือหมอที่เขาทำงานทางด้านนี้โดยตรงเนี่ยเขารู้ว่าจะต้องส่ง ไปใช้เครื่องมืออะไรเพื่อตรวจให้เจอใช่ไหมฮะ มันอาจจะยากสำหรับหมอที่ไม่ใช่หมอปอดนะครับแต่ถ้าหมอปอดเนี่ยเขาอาจจะรู้ว่าอ๋อ ไออย่างนี้ตรวจไม่เจออ่ะเราต้องใช้เครื่องมืออย่างนี้เข้าไปดูนะขึ้นอยู่ว่าเขาสงสัยอวัยวะไหนนะครับ อ่ะมีอะไรครับ ล่าสุดผมก็มีอีกท่านหนึ่ง ไอเรื้อรังเหมือนกันตรวจไม่เจออะไรเอ็กซเรย์ก็ไม่เจออะไรนะครับแต่ซักประวัติได้ว่ากลืนแล้วติดเป็นคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับวัย50กว่าๆเองนะครับ ไว้ว่างๆผมจะเอาเอ็กซเรย์เขามาให้ดู หมอที่ดูเนี่ยเอ็กซเรย์อ่านปกติแต่พอมาเจอหมอปอดเราเพ่งไปรู้สึกมีอะไรเหมือนมีก้อนหลบอยู่หลังหัวใจนะฮะก้อนนั้นหน้าตาเหมือนหลอดอาหารโป่งพองเลย นะครับ ซึ่งสุดท้ายผมก็ไป CT สแกน สิ่งที่เราเจอคือมีก้อนอยู่ในหลอดอาหาร นะฮะ ปรึกษาหมอทางเดินอาหารให้เขาส่องกล้องเข้าไปเจอว่าเป็นมะเร็ง ทางเดินอาหาร นะครับแล้วก็มันกินทะลุเข้ามาที่หลอดลมผม ซึ่งไม่แปลกนะครับบางทีมันเล็กมากแล้วมันหาอะไรไม่เจอจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าใช้เครื่องมืออะไรถึงจะวินิจฉัยให้เจอนะครับสรุปนะฮะสำหรับใครที่ฟังมาไอเรื้อรังผมเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังละว่ามันอยู่คู่กับเรามานานแค่ไหน 2 ผมเล่าให้ดูแล้วว่าตั้งแต่ปีไหนจนถึงปีไหนมีการพัฒนาแนวทางการหาสาเหตุ ซึ่งถ้าเราทุกคนอิงตามแนวทางนี้โอกาสวินิจฉัยถูกได้ถึง 90% เห็นไหมครับ 3 ผมแสดงให้เห็นแล้วว่าไอเรื้อรังไอที่บอกว่าหายไม่ได้เลยรักษาแค่ไหนก็ไม่หายบางทีเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เจอหมอที่เขามีประสบการณ์ทางด้านนี้งั้นผมก็แนะนำว่าเจอหมอปอดใกล้บ้านน่าจะดีกว่านะครับซึ่งแนวทางที่ผมสรุปให้ก็คือเขาจะดูประมาณ4อย่างก็คือ 1 ดูว่าสัมพันธ์กับยาไหมเอ็กซเรย์มีอะไรไหมตรวจร่างกายเจออะไรไหมนะครับซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยง่าย สุดท้ายคือสูบบุหรี่ไหมถ้ามีตรวจเจอหรือสัมพันธ์กับอะไรตรงไปตรงมานี่ง่ายครับ ไอ้ตรงที่มันยากเนี่ยก็คือตรวจก็ไม่เจอ ผมก็บอกแล้วว่าเวลาตรวจก็ไม่เจอ หมอที่เขาทำงานหน้างานเขารู้ว่าจะต้องใช้เครื่องมือแบบไหน เพื่อเดินหน้าต่อหาให้เจอ นะฮะ ผมก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วใช่ไหมครับที่ผ่านมา 2-3 รายอ่ะมาดู สำหรับคนที่กำลังบอกว่าหมอคะ ตรวจเจอแล้วค่ะ เป็นภูมิแพ้ จากจมูกเป็นไซนัสเรื้อรังหรือเป็นกรดไหลย้อนแอบแฝงตรวจเจอแล้วค่ะคุณหมอ ก็รักษาอยู่ แต่รักษาแล้วมันไม่หาย อันนี้ก็เป็นที่ผมบอกเป็นโจทย์ยากก็คือตรงนี้ครับ พอวินิจฉัยแล้ว รักษาถูกต้องแล้วแต่มันไม่หายนะอันนี้เป็นประเด็นลองดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมพูดเรื่องเสมหะในคอเรื้อรังทำไมมันถึงยากในการรักษาไอเดียเดียวกันครับเรามาใช้กับไอเรื้อรังเหมือนกัน เพราะอะไรครับเพราะว่า1คนไข้หลายคน ไม่รู้เลยว่าโรคของเราจริงๆแล้วมันใช้เวลาการหายเนี่ยไม่ใช่หลักวัน ผมจะพูดเสมอถ้าจะเป็นภูมิแพ้โดยเฉพาะภูมิแพ้โพรงจมูกไซนัสเรื้อรังอย่าหวังว่าจะหายภายใน1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ ใช้เวลาเป็นเดือนครับ แต่ทิศทางมันจะค่อยๆดีขึ้นนะนั้นคนไข้หลายคนกินยาไปได้ 5-6 วันยังไออยู่ไม่เห็นดีเลยคือใจร้อนและไม่เข้าใจ ผม จะพูดเสมอ ความคาดหวัง ไอเรื้อรังอย่าคิดว่ากินยาแล้วจะหายภายใน3วันหรืออาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์จะเริ่มเห็นผลนะคนไข้หลายคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ที่กำลังรักษากับผมอยู่ก็คงเห็นด้วยว่าผมจะชอบเอากระดาษออกมาวาดให้ดูใช่ไหมครับ งั้นเป้าจะอยู่ที่ประมาณ3เดือนนะครับพวกไอเรื้อรังจากโรคภูมิแพ้ทั้งหลาย หมอคะก็หมอบอกว่า3เดือน2อาทิตย์ต้องค่อยๆดีขึ้น3เดือนต้องดีขึ้น ต้องเห็นผล แต่ของหนูเนี่ยไม่เห็นผลเลย ถ้าเป็นกรณีเช่นนั้น1เลยฮะกลับมาหาแพทย์ ของผมนี่จะพูดเสมอว่า ถ้า2อาทิตย์ทิศทางไม่ดีขึ้นให้กลับมา มันเป็นไปได้ 3-4 อย่าง 1 ยาที่ผมให้ไม่แรงพอ 2 ยาที่ผมให้ยังไม่ตรงประเด็นคุณอาจจะมีมากกว่า1สาเหตุ เช่นยกตัวอย่างครับล่าสุดมีคนไข้คนหนึ่งมาจากฮาวาย รักษาไอเรื้อรังกับผมอยู่เป็นภูมิแพ้เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขามากักตัวที่เมืองไทย14วัน รู้สึกว่าโรงแรมที่เขาพักเนี่ยการถ่ายเทไม่ค่อยดีนะจมูกบวมตาบวมภูมิแพ้กำเริบ ผมเลยบอกเขากลับมาก่อน สิ่งที่เราตรวจเจอเพิ่มคือมันไม่ใช่แค่ไอเรื้อรังจากภูมิแพ้เขาละเขากลายเป็นหอบหืดเลยครับตอนมาเจอผมเนี่ยหลอดลมตีบเจาะเลือดค่า eosinophil ขึ้นเป็น 24% เอ็กซเรย์ปกตินั้นกลายเป็นภาวะหอบหืดเลยนั้นการรักษาก็ต้องรักษาโรคที่2คือต้องมีการฉีดยาพ่นยาขยายหลอดลม รักษาแบบคล้ายๆโรคหอบหืดนะแต่ผมยังไม่แทงว่าเขาเป็นโรคหอบหืดนะ นั้นนอกเหนือจากภูมิแพ้แล้วมันลงไปถึงข้างล่างเลยเห็นไหมครับนั้นการรักษามันต้องมากกว่า1ดังนั้น ที่ไม่ดีจริงๆอาจจะมีโรคที่2อันที่3คือเป็นไปได้อะไรอีกครับ หรือจริงๆแล้ว โรคเดิม ที่เราเป็น ที่มันไม่ดีคือมันเป็นโรคอื่นแทรก คือจริงๆมันเป็นหนังคนละม้วน ยกตัวอย่างเช่นไอเรื้อรังรักษาแบบภูมิแพ้หรือรักษาแบบกรดไหลย้อน แต่ต่อมาอยู่ดีๆไม่ดีขึ้นเลยหมอ มาหาแพทย์ซักประวัติอ้าวพักหลังเจอว่าอะไรฮะ2อาทิตย์ที่ผ่านมามีเสมหะเหลืองเขียวมีไข้ต่ำๆนะ ตรวจร่างกายมีเสียงผิดปกติเอ็กซเรย์ปอดอ้าวเจอปอดติดเชื้อ วินิจฉัยว่าเป็นภาวะปอดติดเชื้อ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้ จะมากระตุ้นทำให้โรคที่1กำเริบได้ พูดอีกที โรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ ถ้ามันมีโรคที่2แทรกมามันจะกระตุ้นโรคที่1ให้มันกำเริบ ง่ายๆเลยครับคนไข้ที่เป็นโรคหอบหืดคุณสังเกตสิครับเมื่อไหร่คุณติดเชื้อทางเดินหายใจเนี่ยหอบคุณจะกำเริบ คุณจะเหนื่อยคุณจะต้องใช้ยาฉุกเฉินเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่าง นั้นกลับมานะครับสรุปรักษาไม่ดีขึ้น 1อาจจะเป็นเพราะยาไม่พอให้หมอลองดูอาจจะต้องปรับยาหรือเปล่าให้มันแรงขึ้นหรือ2จริงๆคุณมีมากกว่า1สาเหตุที่เป็นมาพร้อมกันหรือ3คุณเป็นอีกโรคหนึ่งเลยนะครับอีกโรคหนึ่งที่มันมากระตุ้นสาเหตุที่1นะครับหรือ4สุดท้ายคือวินิจฉัยไม่ถูก ก็ไม่แปลกครับผมเองก็ไม่เคยการันตีนะครับว่าเราจะต้องวินิจฉัยถูก จากประสบการณ์เราการซักประวัติละเอียดตรวจร่างกายและเราเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น แต่พอติดตามไปถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรครับกลับลำได้เสมอนะครับตราบใดที่เรารู้ว่าเราจะต้องเฝ้าระวังอะไร นะฮะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง คนไข้คนหนึ่งรักษาภูมิแพ้ไอเรื้อรังอ่ะติดตามไปสักระยะหนึ่งอันนี้เป็นเคสอีกท่านหนึ่งนะครับ รักษาอยู่แบบหอบหืดมานานแล้วฮะกับแผนกหนึ่ง ไม่ดีขึ้น ก็เลยส่งมาปรึกษาหมอปอดเราฟังปอดปุ๊บ ไม่ใช่นี่มันไม่น่าจะเป็นภูมิแพ้ไม่น่าจะเป็นหอบหืด ก็เลยไป CT สแกนก็เจอว่าหน้าตาเหมือนวัณโรคก็ล้มกระดาน ก็คือวินิจฉัยผิด ก็เลยกลับมารักษาวัณโรคก็ปัจจุบันก็จบคนไข้ก็ไม่ไอใช่ไหมฮะ ถามว่าทำไมหมอคนแรกเขาวินิจฉัยเป็น เป็นหอบหืดล่ะทั้งที่ไม่รู้ครับผมไม่ได้โทษว่าหมอท่านนั้นผิดนะไม่รู้ว่าณตอนนั้นคนไข้ไปด้วย อาการยังไงตรวจร่างกายเจออะไร แต่เวลาผ่านไปเนี่ย โรคมันเปลี่ยนอาการมันเปลี่ยนซึ่งเราเจอว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ผมว่านี้ไม่แปลกครับอย่ายึดติดเลยฮะชีวิตจริงมันไม่มีอะไรเป็นเส้นตรงใช่ไหมฮะ anyway มันก็คือศิลปะผมพูดเสมอ โอเคนะครับดังนั้นสรุปสำหรับใครที่กำลังมองเรื่องไอเรื้อรัง ไม่ทราบสาเหตุหรือรักษาไม่หายลองฟังหัวข้อนี้ดูนะ Advanced กว่านั้นคือจริงๆตั้งใจจะเก็บไว้คลิปสุดท้ายนะ Advanced กว่านั้นคืออ้าวแล้วสุดท้าย ไอโดยไม่ทราบสาเหตุมีจริงหรือเปล่าหมอ มีครับมีพบได้เท่าไหร่เกือบ 5% ในตำรานะฮะ ในชีวิตจริงหมอเคยเจอไหมเจอครับ ผมเคยเจอแบบไอเรื้อรัง หาแค่ไหนก็ไม่เจอนะสุดท้าย โทษว่าเป็น เราเรียกว่า somatic cough หรือว่าไอจาก ภาวะ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะฮะเป็น ภาวะจิตนะฮะ หรือว่าจิตสั่งให้ไอ อ่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นโรคจิตนะครับ แต่ว่าแสดงให้เห็นว่าไอผมเนี่ยจริงมันถูกกระตุ้นด้วยสมองด้วยนะ ในภาษาทางการแพทย์บางคำเขาจะใช้คำเรียกว่า nasal hypersensitivity syndrome ซึ่งมักจะเจอในผู้หญิงอ่ะผมยกตัวอย่างเลยก็แล้วกัน ล่าสุดก็มีเด็ก คนหนึ่งนะฮะเด็กมหาลัยวัย22ก็รักษาไอเรื้อรังมานะตรวจนู่นตรวจนี้ตรวจไม่เคยเจอเลย เฝ้าระวัง ผมก็รีเช็คอีกตัวเองพลาดอะไรไหม แต่ลักษณะไอเขาจะไอแบบ <coughs> อย่างเงี้ย คือ pattern การไอเขาไม่เหมือนการไอที่ตามสรีระมนุษย์ สรีระมนุษย์เวลาไอเนี่ยจะเป็นอยู่4 phase คือหายใจเข้ากั้น หายใจออกแล้วก็กล่องเสียงเปิดมันเป็น4 stage นะ ไม่เป็นไรว่างๆค่อยมาสอนให้ฟัง แต่ว่าไอคนนี้คือไอแปลกๆไอแบบ pattern แล้วไม่สัมพันธ์กับอะไรเลยนะสุดท้ายลองรักษาแบบภาวะเครียดนะซึ่งรู้ว่าเด็กคนนี้มีภาวะเครียดอะไรบางอย่างนะครับ ก็ให้รักษาแบบภาวะเครียดปรึกษาหมอจิตเวชสุดท้ายไอหายเลยครับนะครับนั้นสุดท้ายแสดงให้เห็นว่าจิตเรามันสั่งการให้ไอได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราจะไม่พยายามโทษว่าผู้ป่วยเป็นโรคจิต หรือว่ามีภาวะวิตกกังวล เราต้องหาให้แน่ชัดก่อนนะครับ และประวัติมันต้องคล้องไปกับผู้ป่วยจริงๆ ว่าเขามีวิตกกังวลจริง ตรวจแล้วไม่เจออะไรลักษณะการไอเขาเป็นยังไงนะครับ อ่ะสุดท้าย หมอคะโรคจิตก็ไม่ใช่ค่ะดิฉันดูแล้วค่ะดิฉันไม่แต่ทำไมดิฉันไอจังถ้าคุณตรวจทุกอย่างแล้วไม่เจออะไรนะหนึ่งในสาเหตุเป็นไปได้คือ ปลายประสาทของคุณเนี่ยมันไวมากอาจจะที่ผ่านมามันมีสารอักเสบสะสมไว้เยอะไม่รู้แต่ว่ามันไวมากนั้นคุณเนี่ยพอได้กลิ่นนะพอตะโกนหรือพอพูดเสียงดังๆใช้เสียงนะ คุณจะไวมากกว่าคนนะฮะ แต่ให้รู้ว่ามันไม่ได้มีอะไรอันตรายนะครับ กรณีเช่นนี้เนี่ยถ้าเมืองนอกเขาจะฝึกเข้าคอร์สบำบัดวิธีการหายใจวิธีการไอ มันจะมีครับนะครับไว้ว่างๆผมจะมาเอาให้ดูนะครับงั้นวันนี้สรุปผม ทำคลิป Advance ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะสำหรับคนที่ไอเรื้อรังและรู้สึกว่าวินิจฉัยมาตั้งเยอะแล้วยังไม่ดีขึ้นเลยรักษาแล้วยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ผมก็คงจะย้ำแค่นี้ว่า ไอ้ที่เราบอกว่าไม่ดีขึ้นอย่าลืมคุยกับหมอนะว่าจริงๆแล้วมันใช้เวลานานแค่ไหนโรคของเราเนี่ย มันควรจะเห็นผล นะฮะ ไม่ใช่ว่ารักษาวัน2วันหรือ5วันอาทิตย์หนึ่งแล้วบอกว่าไม่ดีขึ้นไม่ใช่นะครับต้องรู้ด้วยว่ามันใช้เวลาแค่ไหน แต่ถ้ามัน ถึงเวลาแล้วหรือผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วทิศทางมันไม่ดีขึ้นจริงๆก็อย่าลืมกลับไปหาแพทย์นะครับว่าเราต้องกลับลำไหมหรือเราต้องปรับยาไหมนะครับ อ้าวไอเรื้อรังก็ยังคงเป็นปัญหายอดนิยมอยู่นะครับยังไงผมก็ ชอบด้านนี้นะครับและรู้ว่ามัน เป็นอะไรที่ทำงานยากมากนะครับออกแรงยากมากแต่ว่า ก็ในเมื่อเราสนุกกับสิ่งที่เราทำก็ทำต่อไปนะครับอ้าวขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ